สวัสดีครับ ผมสมชายเสขุนทดนะครับ อยู่บ้านโนนสะอาดครับตำบลห้วยบงอำเภอด่านขุนทดนะครับ จังหวัดนครราชสีมาครับ ผมปลูกมันมาเกือบ 20 ปีแล้วครับ มันสำปะหลังนี้ก็ถือว่าเป็นพืชหลักของในเขตทางอำเภอด่านขุนทดก็ว่าได้นะครับ ผลผลิตปีนี้ ก็ถือว่าดีเฉลี่ยแล้วนะครับ 150 ไร่ของผมที่ได้เลย ไร่ละ 4 ตัน ต้นทุนการปลูกมันสำปะหลังนี่ก็คือประมาณ 1,300 1,400 ครับ ถ้าเราได้ซื้อว่ามันเราได้ไร่ละ 3-4 ตัน ก็ถ้าเปอร์เซ็นต์แป้งสูงถึง 30% ก็ได้ไร่ละ 12,000 ค่าใช้จ่ายจะเหลืออยู่ประมาณไร่ละ 7-8 พันครับ ขั้นตอนการปลูกมันที่ให้ได้ผลผลิตดี ฤดูการปลูกก็สำคัญนะครับ ถ้าเป็นปลูกช่วงกุมภาเนี่ย ก็จะถือว่าการดูแลจัดการเราง่าย และผลผลิตก็จะสม่ำเสมอกว่าครับ แต่ถ้าต้องการแบบเปอร์เซ็นต์สูงๆ ก็ต้องเป็นมันข้ามแล้งก็ต้องปลูกตั้งแต่พฤศจิกามานะครับ ช่วงนั้นจะให้ผลผลิตพวกแป้งสูง แล้วก็ เพิ่มเรื่องน้ำหนัก แต่ว่าการดูแลในช่วงมันข้ามแล้งมันจะดูแลลำบากหน่อยหนึ่งครับ เพราะว่าพวกมันมีโรคมารบกวน ต้นพันธุ์นี้ก็สำคัญครับ ต้องดู พันธุ์ให้เหมาะสมกับดินด้วยครับ อย่างที่นี่ก็จะใช้พันธุ์ห้วยบง 60 ห้วยบง 90 ห้วยบง 80 ครับ ซึ่งเป็นลักษณะของดินร่วนปนทรายซะส่วนใหญ่ การปลูกมันให้ได้ผลผลิตที่ดีนะครับ ก็ต้องไถให้ลึกครับ โดยใช้ผาน3นะครับ ไถลึกประมาณ 30-40 เซนนะครับหว่านปรับโครงสร้างของดินโดยการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ซอยเมตนะครับ ประมาณ 50 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ แปรเสร็จแล้วก็ ขึ้นร่อง โดยใช้ผานยกร่องที่มีถังใส่ปุ๋ยในตัวนะครับ โดยใช้ตัว 1688 นะครับ อัตรา 25 กิโลกรัมครับต่อไร่ จากนั้นเราก็นำท่อนพันธุ์ที่เตรียมไว้นะครับ มาแช่น้ำยาเร่งรากป้องกันเพลี้ยต่างๆนะครับ เสร็จแล้วก็เสียบท่อนพันธุ์ลงประมาณวันหรือ 2 วันก็ ทำการฉีดยาคุมนะครับ แล้วหลังจากนั้นอีกประมาณสัก 3-4 เดือน เมื่อมีฝนมีความชื้นนะครับ เราก็ใส่ปุ๋ย โดยใส่ปุ๋ยตัว 14 7 35 ในอัตรา 50 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ 10 เดือนขึ้นไปถึงจะเก็บเกี่ยวได้นะครับ มันสำปะหลังถึงจะได้ผลผลิตสูง เมื่อก่อนนะครับดินมันดานนะครับ ก็อย่างเงี้ยผมก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ซอยเมตนะครับมาช่วยในการปรับปรุงโครงสร้างของดิน ก็ทำให้ดินมันร่วนซุยขึ้นมาได้ครับผมทำเป็นแปลงเล็กๆนะครับ ก็อยู่ประมาณสักเนี่ย3-4 ไร่นี่แหละครับแต่อันนี้ผมจะใช้ระบบน้ำหยดแล้วก็ ใช้เป็นมันพันห้วยบง90นะครับไถเสร็จแล้วก็หว่านอินทรีย์ซอยเมตนะครับลงไปแล้วก็แปรเสร็จแล้วก็ ขึ้นร่องโดยชักร่องโดยใส่ปุ๋ยในตัวไปใช้ 16-8-8 รองพื้นนะครับ ประมาณสัก 3 เดือนมาผมก็ใส่ตัว 14-7-35 ลงไป จากนั้นก็ รอดูแลแล้วก็เก็บเกี่ยวครับแปลง4 ไร่ก็ผลผลิตสูงสุดที่ว่าได้ละ 8-9 ตันก็ใช้ปุ๋ยซอยเมตครบชุดเลยนะครับ เคล็ดลับสำคัญเลยของมันสำปะหลังนี่คือการเตรียมดินนะครับถ้าเป็นดินทรายจัดก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์รองพื้นเสร็จแล้วก็ตามด้วย 16-8-8 จะให้มันเพิ่มผลผลิตสูงเราช่วงประมาณสัก 3-4 เดือนแล้วก็ใส่ตัว 14-7-35 ลงไปครับ ตัวนี้ก็จะได้ผลผลิตสูงมากครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์แป้งได้ด้วยเกษตรกรมือใหม่นะครับถ้าจะปลูกก็ยังว่านะต้องหาพื้นที่ที่เหมาะสมปลูกมันสำปะหลังนะครับ ต้องดูดินว่าดินนั้นเหมาะสมแค่ไหน ดินนั้นเป็นดินร่วนหรือดินทรายแล้วก็เลือกท่อนพันธุ์ให้ถูกกับพื้นดินที่จะปลูกครับ แล้วก็ให้ หันมาใช้ปุ๋ยซอยเมตนี่แหละครับจะช่วยเพิ่มผลผลิตได้ครับ